สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็มาเจอกับ Star อีกแล้วเนาะที่ Star Beauty เนาะวันนี้ Star จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสีผมออกส้มหรือว่าออกทองนะคะวันนี้มีหนึ่งสูตรนะคะอีกหนึ่งเคล็ดลับแบบง่ายๆมากๆนะคะสำหรับใครที่เคยทำสีสว่างมาหรือว่าฟอกผมมานะคะเอาเทคนิคของสีเวล่านะคะสูตรเดียวง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะก็จะได้สีหม่นเลยนะคะเอาอันนี้มาสำหรับผมที่ระดับ6ระดับ7หรือว่ามีผมขาวค่อนข้างเยอะนะคะสตาร์ก็จะมาบอกเทคนิคนะคะว่าคุณสามารถเอาสูตรนี้นำไปใช้ได้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเวล่าก็ใช้ยี่ห้ออื่นได้เดี๋ยวจะเขียนสูตรไว้ให้ในช่องคำอธิบายด้านล่างเนาะหรือว่าส่งข้อความเข้ามาถามเพิ่มได้นะคะสีที่ใช้นะคะลูกค้านางแบบก่อนหน้าผมเขาจะเป็นสีนี้นะคะแล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสีที่สตาร์ใช้นะคะก็จะเป็นสูตร 6% นะคะใช้ไฮโดรเจนแค่ 6% แค่นั้นนะคะผมค่อนข้างที่จะเส้นใหญ่แล้วก็มีผมขาวค่อนข้างเยอะสีที่ใช้นะคะก็จะเป็นสีเวล่าตัวนี้นะคะตัว718นะคะนี่แคปหน้าจอเอาไปใช้ได้นะคะสูตรนี้ไม่หวงนะคะใช้แล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะสี7เป็นมีเดียมบลอนด์นะคะแล้วก็ทับ1818เนี่ยตัวสี1ออกจะมีความเทานะคะทีนี้เป็นแม่สีน้ำเงินด้วยนะคะมีความ เทากับน้ำเงินมันไปหักล้างเพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะทำให้ความส้มหรือว่าความทองเนี่ยลดหายไปนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะชื่อว่า Medium Blonde Art Pearl นะคะตัว1อ่ะเป็น Art แล้วทีเนี้ยตัว8เนี่ยก็จะมีความเป็น Pearl มีความเป็นแบบออกเหมือน ช่วยหักล้างนะคะช่วยหักล้างสีที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นเม็ดสีส้มอะไรพวกนี้นะคะใช้ได้เป็นอย่างดีนะคะลองนำสูตรนี้ไปใช้ดูได้ผลยังไงนะคะอย่าลืมส่งข้อความมาบอกสตาร์ด้วยหรือว่าส่งรูปมาแชร์กันนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะสตาร์คิดว่าของฟาเกอร์นะคะให้ใช้สี 7/12 แบบนี้ก็ใช้ได้นะคะตัวนี้เป็นของเวล่านะคะเป็น KP เป็นสีถาวรนะคะตัวนี้เป็น Korleston Perfect Me Plus นะคะก็จะเป็นสีถาวรที่ติดผมค่อนข้างนานแล้วก็ปิดผมขาวได้ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองทำสีผมนะคะแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงหรือว่ายังไม่รู้วิธีการทำว่าทำยังไงให้ปลอดภัยนะคะสามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาถามสตาร์หรือไม่ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่สตาร์ได้แนะนำไว้นะคะ โอเคนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคเคล็ดลับนะคะ มีคนถามว่าแล้วหลังทำมีรูปหรือเปล่านะคะเดี๋ยวสตาร์จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะว่าหลังทำแล้วสีจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ before and after นะคะสีที่เราทำสตาร์แบบยุ่งแล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ทุกช็อตนะคะแต่สตาร์จะเอารูปภาพก่อนที่ทำแล้วก็หลังที่ทำไปนะคะก็จะเอามาบอกคุณผู้ชมแล้วก็พอเป็นไอเดียที่จะไปทำสีผมด้วยตัวเองนะคะถ้าคนไม่มี เวลาไปทำที่ร้านทำผมหรือว่าถ้าคุณแบบไม่มีงบในการที่จะไปจ่ายเยอะๆในร้านทำผมนะคะหลายคนถามสตาร์มาว่าถ้าสตาร์ทำผมนะคะปกติสตาร์ชาร์จนะคะชั่วโมงละ 1,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นว่าคุณจะใช้สียี่ห้อไหนนะคะ สีแบบยี่ห้อถูกหรือแพงนะคะค่าแรงของ Star ไม่ได้อยู่ที่ว่า คือคุณจะใช้ยี่ห้อหลอดละ 50 60 ค่าแรงมันก็เท่าเดิมนะคะแล้วก็จะใช้สีหลอดละ 300-400 แบบนี้นะคะก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครจะ book ทำสีผมนะคะก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Star เราก็อยากรู้ว่า Star ทำผมอยู่ที่ไหนนะคะมีร้านอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ Star ทำผมอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็ ทำพวก color specialist เนี่ยมานานมากๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ถึงเรื่องการทำสีผมแล้วก็หักล้างสีผมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะก่อนหน้านี้ก็ทำวิดีโอแนะนำแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองเรียนทำสีผมอย่างถูกต้องด้วยตัวเองที่บ้านนะคะก็ลองทำดูนะคะเพราะว่าสตาร์ก็ทำสีผมด้วยตัวเองตลอดเลยนะคะแล้วก็มาแบ่งปันความรู้ให้คุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่อยากทำสีผมแล้วก็ไม่อยากไปจ่ายเงินเยอะๆให้กับช่างทำผมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครดูคลิปนี้แล้วหวังว่ารู้จักสตาร์มากขึ้นนะคะสตาร์ทำงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษประมาณ15 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะปรึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นของภาษาอังกฤษหรือว่าในเวอร์ชั่นของภาษาไทยนะคะก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาถามสตาร์ได้นะคะสตาร์ก็ให้คำปรึกษานะคะ ใน global ทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นกับน้องๆที่จบใหม่นะคะที่เรียนจบมาใหม่แล้วก็ยังมีประสบการณ์น้อยหรือว่าคนที่อยากจะปิดผมขาวด้วยตัวเองที่บ้านนะคะหรือว่าใครที่รู้สึกว่าอยากปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถที่ บอกได้นะคะบอกได้ในส่วนที่บอกได้ช่วยได้ในส่วนที่ช่วยได้แนะนำได้ในส่วนที่แนะนำได้ก่อนอื่นนะคะสตาร์ไม่ได้เป็นหมอเส้นผมนะคะสตาร์เป็นแค่ specialist ของ color specialist นะคะไม่ได้เป็นแบบ psychology ที่เป็น เกี่ยวกับหมอที่เกี่ยวกับผิวหนังหรือว่าทำยังไงให้ผมมันงอกเร็วหรือว่าอย่างอะไรประมาณนี้นะคะต้องออกตัวก่อนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการทำสีผมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราถนัดแต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหาทางด้านเส้นผมที่มันเป็นเหมือนกรรมพันธุ์อะไรอย่างนี้นะคะคุณต้องไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือถ้าใครคิดว่าดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะคะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะแล้วมี playlist อื่นๆนะคะที่อยากจะแนะนำให้ไปตามดูกันนะคะวิธีการทำผมด้วยตัวเองนะคะทำสีผมได้ด้วยตัวเองแบบประหยัดราคาแบบนี้เนาะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ